สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราไปห้วยหมีมากันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเส้นทางบ้านห้วยโทนนะครับ ว่า หนทางมันเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ บ้านห้วยโทนนะครับ ทางเป็นหินกรวดนะครับ ก็ ลื่นน่าดูนะครับ ถ้ารถล้อมันทับหินนะ โอ้โหดูทางที่เราจะไปกันนะครับ โอ้ทางชันมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะมาแวะกินกาแฟที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปห้วยโทนก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับยินดีต้อนรับ สู่บ้านห้วยโทนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะยังมีหนทางยากๆรอเราอยู่ข้างบนนะครับ โอ้โหดูทาง ครับ โอ้ โอ้ตรงนั้นชันนะครับ ต้องส่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องเกียร์หนึ่งแหละ ถ้าส่งไว้คงไม่ถึงอยู่ดี ใช้เกียร์หนึ่งค่อยๆไต่ขึ้นแล้วกันนะครับ <laughs> กำลังรถเราจะพอหรือเปล่า เราต้องมาดูนะครับ เจ้าเวฟ125ตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อน้องสาย dark นะครับ ก็เพราะมันเป็นสีดำนะ ก็เลยชอบ dark tone ขึ้นได้นะครับค่อยๆขึ้นเพราะว่าทางมัน เป็นหลุมอะครับเป็นขรุขระครับไม่เรียบอะครับ เวลาขึ้นก็ต้อง ระมัดระวัง ไม่เรียบไม่พอมีหินเกล็ดด้วยนะหิน นี่ตัวดีเลยถ้ากลัวทำให้รถล้มนะครับ อ๋อ โอ้มีลานกางเต็นท์ขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมอยากขึ้นไปดูนี่จังแต่เดี๋ยวขอไปดูห้วยโทนก่อนแล้วกัน โอ้ดูทางครับ ข้างบนนี้ผมว่าน่าจะหาน้ำแข็งยากนะ ทางค่อนข้างชันแล้วก็มี ร่องสลับบ้างนะครับ รถเก๋งนี่ไม่แนะนำเลยนะมาทางเนี้ย แต่ถ้าเป็นรถกระบะนี่ยังพอมาได้ ถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกนี่ต้องโฟร์วีลเท่านั้น ขนาดมอไซค์นี่คือเกียร์2ยังแรงไม่พอครับ หนทางก็จะมีเป็นดินแดงนะแล้วก็มีหินแบบ ซ่อนอยู่ในดินนะครับ มันทำให้แบบขรุขระนะ บางช่วงก็มีหินกรวดนะครับ จะเป็นทางที่สลับกับทางคอนกรีตนะครับ ที่ชาวบ้านทำไว้ก็น่าจะมันชันนะครับเขาก็เลยใช้เป็นคอนกรีตทำนะครับ ไม่งั้นก็ขึ้นยาก เกียร์หนึ่งนะ ลากเกินเร่งเกินแล้วลืมดูด้วยว่าเกียร์สอง ทางชันมากนะครับ เกียร์สองไม่ไหวเกียร์สองไม่มีแรงเลย โอ้โหเห็นทางข้างบน แล้วก็เสียวเลยนะครับเดี๋ยวผม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นู่นนะครับดูข้างหน้านะ มีทางขึ้นเนี่ยที่เป็นตรงแท้งน้ำอ่ะโอ้โห ขึ้นไปจุดชมวิวนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวเลยนะครับ รอบที่แล้วผมเอารถคลิก 125i มาครับขึ้นไม่ถึงจุดชมวิวนะครับ ตอนขึ้นก็เสียวแล้วตอนลงยิ่งเสียวกว่าก็เลยตัดสินใจว่าจอดไว้ข้างล่างดีกว่า แต่รอบนี้เราจะลองกันมั้ง ตอนอยู่ไกลๆก็พูดได้นะพอไปใกล้ๆแบบโอ้โหไปได้ไงว่าทางอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ สักแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงละ เราลุ้นว่าอย่าให้มีรถสวนแล้วกันนะ ยังไม่ได้กินกาแฟเลยครับวันนี้ง่วงมาก สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวนะครับ น่าจะรอรถนะรอรถมารับ ถึงตรงนี้แล้วห้วยโทน มีหลายป้ายมากเลย ยินดีต้อนรับเมื่อกี้ก็ยินดีต้อนรับ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ ไปต่อนะครับผม ต้องขอบคุณคุณศศิวิมลนะครับที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนให้ผมทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีคุณศศิวิมลสนับสนุนก็ไม่ได้ผมก็คงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับคุณศศิวิมลนี่คือคุณภรรยาผมเองนะ ผมจะ พานางมาอีกแน่นอนนะครับห้วยโทน เคยมาด้วยกันรอบหนึ่งแล้วนะครับ เอาหมามันทำอะไรกันเนี่ย ขอไปก่อนนะ พา คุณศศิวิมลมารอบนึงนะครับแต่ช่วงนั้นเป็นช่วง survey นะเราไม่ได้มาพักไม่ได้มา แคมปิ้งอะไรกันเลยนะครับเพราะว่า วันนั้นมาแบบมาดูเส้นทางเฉยๆแล้วก็ ติดภารกิจก็ไม่ได้มากันอีก โอ้รถเราจะดับอ๋อ ได้ก็ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ต้องช่วยพี่เขาก่อนเนาะ
ได้ได้นี่ได้แต่ หนูอ่ะ
<laughs> ครับ ทางมันชันนะครับ โอ้โหพอขึ้นมาข้างโอ้เกือบร่วง พอขึ้นมาข้างบนแล้วคืออากาศมันเย็นนะครับ แบบว่ามันน่าจะอยู่สูงอ่ะ นี่แหละครับทางยากมาแล้วครับ รอบที่แล้วผมมาพลาดแถวนี้นะตกล่องนะ วันนี้ผมจะแก้มือไม่ให้พลาดนะ ขึ้นเลยอ้อ อ๋อถึงแล้วนะ แต่เราจะขึ้นไปข้างบนไหวหรือเปล่า <laughs> ไม่ไหว เฮ้ยเกือบร่วง ไม่เสี่ยงครับ ได้กลิ่นคัดไหม้นั่น <laughs> เปิดกาแฟเปิดกันครับ เรามากินกาแฟกันก่อนนะครับ โอ้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นสปันเลยนะ นู่น เราขึ้นมาไกลมากอะอ้อมเขามาข้ามเขามา ดูบรรยากาศคือ มันมีหมอกตลอดเวลานะ มันน่าจะเป็นจุดที่แบบอยู่สูงอะครับ เนี่ยดูดิ ที่นี่นะครับ ห้วยโทนคอฟฟี่ฟาร์ม ดูมุมนี้ โอ้โห สวยจัง เป็นที่หนึ่งที่เราอยากมากางเต็นท์แต่เราไม่ได้มากางสักทีนะ รอบหน้าเราต้องมากันแล้วแหละโอ้ตรงนู้นฝนตกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปอัปเดตที่ไหนต่อก็รอติดตามชมนะครับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ